แบนแบน
แล้วฉันจันก็ซ้อนอยู่เลยใช่ไหมคะ
แบนแบนบิดมอเตอร์ไซค์ไหมล่ะ
ไม่เหมาะอ่ะ
ฮะ
ไม่เหมาะลูกยังไม่ได้แต่งบอยนะมันแน่นแน่นเพื่อ
ก็รู้สึกว่าตอนนี้ รู้สึกตอนนี้ผู้ชมผู้ชายในวงการบันเทิงเขาเล่นมอเตอร์ไซค์ไอ้คันใหญ่ๆไอ้บิ๊กบงบิ๊กไบค์อะไรอย่างเงี้ยเขามอเตอร์ไซค์ใช่ไหมไอ้ที่คันราคาเป็นแสนอะ
แต่มันไม่ได้ดังแบบแน่นแน่นอย่างนั้นนะ
เอาเหรอ
อันนั้นมันดูเป็นแบบกระป๋อซาเล้งป่ะ
เป็นแบบสกอยใช่ไหม ฉันเห็นล่าสุดคุณวีที่เราไปเจอกันงานวีรภาพแล้วก็แก๊งคุณวีเขาดารงดาราเขามารวมกันมอเตอร์ไซค์คันละเป็นแสนคันใหญ่ๆเนาะบิดกันทีนึงเสียงดังวูนอย่างเงี้ย
เออ ใช่ เต็ม เออเอออย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นเออโอเคโอเค
อ๋ออ๋ออ๋อ อันนี้คุณเวียเขาก็ขับนะ
ใช่
คุณเวียเขาก็ขับคันแบบนี้เขาบอกว่าเบลล่าจะมาซ้อนมอเตอร์ไซค์คุณเวียจริงป่ะเธอ
ขับด้วยเป็นแก๊งเดียวกัน เขาก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องไปฟังแต่ว่าเขาบอกว่ามีการเจอมงเจอแม่พี่เวียออกงงออกงานหรือเปล่า
ค่ะ ไปเจอคุณแม่พี่เวียด้วยเหรอ
โอ้ไม่รู้ยังไงแล้วก็ไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์เวียจะเป็นยังไงวันนี้ฟังเบลล่าพูดเลยดีกว่า
เขาคบกันเหรอ
เออไปฟังสิ
ไอ้เบลล่า
มันยังไงกันนะ
อันดับที่หนึ่งนะคะเริ่มงานนี้ไม่ได้ต้องการจะโฟกัสให้แบ่งเพศแต่อย่างใด
สวยนะ
แต่อยากจะบอกว่ามีแต่ผู้หญิงจริง ๆ ค่ะ
ใช่ก็มีกิจกรรมเพิ่มเติมขึ้นมาก็แบบมีฟิตเนสมีต่อยมวยมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่เวียช่วยเป็นเทรนเนอร์ให้ไหมคะ
ไม่ค่ะก็แบบเป็นในกลุ่มเนี่ยแหละก็ชักชวนกันไปออกกำลังกาย
อืม
ยังไม่มีโอกาสเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับแล้วพอที่ feedback ที่พ่อแบบว่าตามเฝ้าพี่เวียอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไง
โอ้ยก็พ่อพ่อไม่อะไรหรอกค่ะพ่อเขาแค่แบบเหมือนเห็นข่าวแล้วเราก็ถามเราว่าแบบเออแบบยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือเหมือนเขาไม่ได้แบบมีความเห็นเรื่องนี้สักเท่าไหร่เพราะว่าเหมือนเราก็แบบค่อนข้างทำงานค่อนข้างเยอะเขาก็เห็นว่าแบบเออเราทำงานเราเหนื่อยแล้วอะไรเงี้ยเขาไม่ได้แบบมาซักไซ้หรือว่ามาแบบมาอะไรเราเท่าไหร่
คุณพ่อจะเป็นห่วงพาจะพาไปรู้จักไหมอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนพ่อเราจะติดตะเออ
อ๋อก็คงยังไม่ใช่เร็วๆนี้อะค่ะ
อืมแต่ว่าเราก็เป็นรู้จักกับแม่พี่เวียแล้วแม่พี่เวียกลับมาจากต่างประเทศอะไรอย่างงี้
ก็คือเคยใช่ก็เคยเจอค่ะแต่ว่าแบบเหมือนไม่ได้ไม่ได้นัดว่าแบบเออแบบไปเจอหรือไปอะไรอย่างเงี้ยซะซะทีเดียวอะค่ะ
เขาบอกว่าพาไปกินข้าวกันด้วยอะไรอย่างงี้
ก็ไม่ไม่เชิงค่ะไม่ได้นั่งโต๊ะเดียวกันด้วยแบบเพียงแค่แบบเข้าไปแบบสวัสดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ไม่มีค่ะไม่เคยเลยค่ะ
บอกว่าพ่อเราโกรธถึงกับไล่ออกไป
เออ
<laughs> ไม่มีไม่มีไม่มีค่ะ
อืม
คือพี่เวียไม่เคยไปที่บ้านน้องเลยไหม
ไม่มี คือเคยครั้งหนึ่งแบบเคยแบบแวะมาส่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือครั้งนั้นแหละที่แบบมีโอกาสได้เจอพ่อแม่แต่คือไม่ได้ไม่ได้แบบเที่ยวรับเที่ยวส่งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แล้วครั้งนั้นพี่เวียเขาแบบดื่มหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีนะคะเพราะว่าเขาต้องขับรถด้วย
เราได้มีพาชวนกันไปแบบว่ากินอะไรกันตอนกลางคืนไหมครับคนเลยเข้าใจผิดอะไรอย่างงี้ไหม
แทบ โอ้ยแทบจะไม่แล้วค่ะคืออย่างก่อนหน้าเนี่ยคือมันว่างเฉพาะตอนกลางคืนแบบจริงๆอย่างเงี้ยเวลาเราจะนัดเจอเพื่อนเราก็แบบเออแบบต้องเจอกันตอนกลางคืนอย่างเงี้ยค่ะแต่คือตอนนี้คือแบบแทบไม่ได้ไปไหนเลยก็คือแบบจะไม่เห็นภาพนั้นแน่นอน
เออ
กรรมสินค้าสุขภาพอาหารและความ
เจน
รอดน่ะมีแบบพี่เวียวันนั้นพี่เวียไปส่งแล้วบังเอิญเจอ
ครั้งเดียว
ครั้งเดียวเจอคุณพ่อคุณแม่หมายความว่าไงอ่ะคุณเวียตกลงจีบน้องเบลล่าใช่ไหมล่ะ
เออ งงไปหมดนะไม่เพราะว่ามันก็ยังไม่ชัดเจนนะแต่ถามถึงความรู้สึกตอนเนี้ยเท่าที่ฟังสัมภาษณ์เนี่ยก้ำกึ่งเบาๆ
ก็เอาเป็นว่าสรุปง่ายๆว่าสองคนนี้รู้จักกันคบกัน
คบกันแต่ไม่รู้ในฐานะอะไรไม่รู้
แต่คบกันในฐานะอะไร แต่มีการไปรับไปส่ง
ใช่
ความใกล้ชิดความสนิทสนมความเป็นเพื่อนมาก่อนมันจะสานสัมพันธ์ต่อยืดยาวถึงขั้นเรียกว่าแฟนหรือเปล่า
ใช่ซึ่ง
อันนี้ต้องคอยว่ากันต่อไป
เบลล่าเองเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าตัวเบลล่าเองเนี่ยตอบคำถามได้ดีๆนะฉันชอบ
ค่ะ ตอบคำถามดี
น่าฟังจังเลยบอกคือพี่หนูมีเวลาแค่ช่วงกลางคืนจริงๆเหมือนเราเข้าใจนะตรงเนี้ย
เออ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 เพราะเราก็มีเวลาตอนกลางคืนตลอดเนาะเวลาเราไปปาร์ตี้ใช่ไหม
เออกลางคืนตลอด เราจะไปแบบ <laughs> กันตอนกลางคืนตลอด
เออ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 
เออซึ่งยังไม่จบแค่นั้นนักข่าวก็ยังถามว่ามีข่าวแบบนี้คุณพ่อโอเคไหมแล้วก็เรื่องของภาพลักษณ์ของคุณเวียด้วยเพราะบางคนจะมองว่าเออเวียเป็นคนเจ้าชู้หรือเปล่าหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ภาพลักษณ์คุณเวีย เอ๊ยยังไงฉันว่าคุณเวียเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นผู้ชายเนี่ย
ไม่มันเป็นเรื่องอะไรรู้ไหม
ผู้ชายตั้งหน้าตั้งตา
สำเรเทเมาไงคุณเวียน่ะ
เขาเลิกแล้ว
ต้องไปฟังก่อนเพราะเราไม่รู้ไงแล้วกลัวคนจะเข้าใจผิดไหมแล้วเรื่องเกี่ยวกับประเด็นที่นักข่าวนำมาโยงคือออกงานคู่กับแพนเค้ก
ทำไมอ่ะแพนเค้กเกี่ยวอะไร
ก็เป็น
แพนก็แพนเบลล่าก็เบลล่า
หรอฟังเบลล่าดีกว่าไหม
ทำไมหรอไม่เกี่ยวแฟนเก่าไม่เกี่ยวอันนี้คนใหม่
เบลล่าว่าไงเบลล่า
ค่ะเพราะว่าเราไม่ได้แบบเจอกันแบบบ่อยๆหรือเยอะอะไรขนาดนั้นด้วยค่ะเพราะว่าเราก็แบบทำงานค่อนข้างเยอะด้วยพี่เวียก็ทำงานค่อนข้างเยอะเราไม่ได้แบบเจอกันบ่อยขนาดนั้นหรือว่าชวนไปไหนกันเท่าไหร่ด้วย
แล้วเราบอกพ่อว่าไงคะพ่อถามว่ามีข่าวกับยังไงอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับ
ก็บอกว่าเป็นแบบรุ่นพี่ในวงการอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่นั้น
ไม่ได้บอกว่าเป็นที่สนิทอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้บอกค่ะ
คุณพ่อเจอพี่เวียแล้วคุณพ่อว่าไงบ้าง
ก็ไม่ได้คอมเมนต์นะคะคือเหมือนเขาเขาไม่ค่อยได้ดูทีวีด้วยเขาไม่รู้ไม่รู้จักไงคะ
อืม สำหรับตัวเรากลัวคนจะเข้าใจพี่เวียร์ผิดไหมครับคิดว่าเมาอะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็ เหมือนไม่รู้สิข่าว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือมันก็เป็นเขาวางตัว หนูว่าเขาวางตัวของเขาได้อะคือเราไม่เห็นภาพนั้นมามาค่อนข้างนานแล้วคือเหมือนเขาค่อนข้างแบบเปลี่ยนตัวเองค่อนค่อนข้างเยอะอะมาแบบกลายเป็นแบบหนุ่มรักสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออก็อาจจะมีคนแบบยังติดภาพเก่าบ้างแต่ว่าคือก็คิดว่าพี่เขาไม่ใช่แบบนั้นแล้วอะ
เออ เออแต่ อืม ก็ยืนยันแทนพี่เวียได้เนาะ
ตั้งแต่ที่เราคบกันมาคือไม่ใช่อย่างนี้
<chuckles>
ตั้งแต่คบรู้จัก
ก็ไม่ก็ไม่เคยเจอแบบนั้นไม่เคยไม่เคยเจอมุมแบบเมาเมาใส่หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ ก็ไม่นะคะ คือก็ทักทายกันปกติ เมื่อกี้ก็แบบเจอแม่พี่แพนก็สวัสดีปกติค่ะ ไม่มีอะไรไม่มีปัญหา
ไม่ได้เกรงหรือว่าอะไรยังไงใช่ไหม
ไม่ค่ะไม่ค่ะ เพราะว่าเคยร่วมงานกันมาแล้วครั้งหนึ่งค่ะกับพี่แพน
อืม
โอเคเนาะ
โอเคครับ
ค่ะ
อ่าอันนี้ของใคร
ขอบคุณ
เบลล่าตอบคำถามดีแต่
เออดีดีทำไมเราเมากัน
ตอบคำถามดีแต่เราแอบเมาส์กันนิดนึง
<laughs> เราเมาอะไรกัน เมาเมา
ฉันบอกตามตรงคุณเวียเนี่ยจีบน้องเบลล่า
เอ้าทำไมอย่างนั้นล่ะเธอ
ฉันว่า
หรอ
ผู้ชายอะเวลาใกล้ชิดกับผู้หญิงที่สวยน่ารักแบบเนี้ยเบลล่าสวยมากนะ
เหมือนเนี้ยหรอเขาใกล้ชิดกับฉันอย่างเงี้ยเขาจะวันหนึ่งเขาจะจีบฉัน
โอ้โหอย่าโยงเข้าตัวได้ไหม
อ๋อ
เดี๋ยวให้เสร็จงานก่อนได้ไหม โยงเข้าตัวตลอดเลย
เธอชอบกันซีน
ไปสตูดิโอไหนติดช่างกล้องตลอดหล่อนหล่อนมันเป็นอะไรเนี่ยหล่อนคันเหรอคะ ฉันกำลังพูดถึงน้องเบลล่าบอกน้องเบลล่าเขาหน้าตาสวย
อ่ะโอเคโอเคเข้าใจเข้าใจ
น้องเบลล่าเขาหน้าตาสวยเพราะฉะนั้นคุณเวียเนี่ยเห็นไหมไม่งั้นจะมีการไปรับไปส่งเหรอผู้ชายร้อยทั้งร้อยเธอไปรับไปส่งผู้หญิงเนี่ยในใจต้องคิดอะไรบ้างแหละฉันเคยผู้ชายบางทีไปส่งฉันหน้าบ้านเงี้ย
เออเออ
ฉันถามว่าคิดอะไรกับฉันหรือเปล่าผ
เอู้อ
ชายบอกคิดครับ
อุ้ย
คิดค่ารถ <laughs>
ขำออกมาดังไปไหมคะ
ทำไมอะจริงๆอะเธอชีวิตฉันเจอแบบนี้นะ
เออ เออเออ
ยังไงอะตกลงตกลงยังไง
ก็ตกลงสรุปก็คือเบลล่าก็ตอบแบบกลางๆเป็นผู้หญิงพูดมากไม่ได้ถ้าออกตัวแรงเหมือนบางคนก็หน้าแตกก็มี
โป๊ะแตกเหรอ
เออเหมือนพิธีกรบางคนน่ะ
ใครอะใครอะอักษรย่อ
พิธีกรพิธีกร ดีอะที่แบบออกตัวแรงแล้วเวลานั้นผู้ชายมาปุงลอง
หน้าหงายเลยเหรอ
หงายเลยนะจ๊ะ
อ๋อผู้ชายบอกว่าเป็นเป็นแค่เพื่อน
โน โนเป็นเพื่อนตลอด
ผู้ชายบอกเป็นเพื่อนเท่านั้น
ไม่มีทางด้วย
ไม่มีทางเป็นไปได้
ปึ้งรถสิบล้อเหยียบเลยนะจ๊ะ
อย่าไปเมาส์น้องสงสารน้องเออเบาๆนิดนึงในวงการก็ว่ากันไป
เออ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  นะคะ ก็อย่างที่บอกแหละค่ะ
ต้องคอยลุ้นต้องคอยลุ้น
คอยลุ้นคอยลุ้นแต่เบลล่า
เชียร์ไหมล่ะเธอเชียร์ไหมล่ะ
ฉันเชียร์
ระหว่างคุณเวียกับน้องเบลล่าเธอเชียร์ให้คบกันไหม
เชียร์ค่ะเพราะว่าคุณเวียโอเคเขาไม่ได้มีจริงๆคุณเวียเขาไม่ได้มีความ
นี่แล้วตอนนี้คุณเวียเนี่ยเขาเล่นฟิตเนสนะเขาไปเล่นฟิตเนสเดียวเออที่เดียวกันเคนภูมิภูมิ
เออ
คุณเวียเขาเล่นฟิตเนสที่เดียวกันโอ้โหหุ่นล่ำสุดฤทธิ์
โอ้โหมีการลงไอจีเอ๊ะ
นี่แล้วล่าสุดนี่ร้านร้านเขา
ร้านอะไร
ร้านเขาอยู่ที่ตรงรามอินทราเกษตรนวมินทร์
เออ เออเออเออ
ซอยอะไรเตี๋ยวติ่มอะไรเตี๋ยวติ่มซอยอะไรซอยเตี๋ยวติ่มอะไรก็ไม่รู้
เตี๋ยวติ่มอะไรวะ
อ๋อคุณเวียเขาเปิดร้านอ่ะร้านก๋วยเตี๋ยวเขาน่ะ
อ๋อเหรอเหรอเหรอแวะไปกินไหมจะได้เจอ
อ๋อ วันนี้แวะไปกินไหมล่ะ
เก๋ๆ
รู้สึกจะมีงานอะไรก็ไม่รู้ที่ร้านเขา
เดี๋ยวว่ากันแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะจะต้องบอกเลยค่ะว่ามีเรื่องไปงานงานนี้นอกจากเจอคุณแพนเค้กนอกจากเจอน้องเบลล่า
ค่ะ
เรายังเจอคุณจุ๋ยวรัทยาได้ข่าวว่ามีเรื่องของโรคจิต
จุ๋ยเหรอ โรคจิต
ตามรังควานยังไงช่วงหน้า
ดิฉันเคยเจอมากพวกโรคจิตเนี่ย
โรคจิตตามหรือหรือหรือเธอตามโรคจิต
รู้ ฉันน่ะเป็นโรคจิตตามโรคจิตอีกทีหนึ่ง
นั่นไงฉันว่าแล้ว เดี๋ยวเราเบรกดีกว่าช่วงหน้ากลับมาเรื่องของคุณจุ๋ยวรัทยานะคะ
พักสักครู่ค่ะกับ SKY E MOUTH ค่ะ